สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันอาทิตย์ที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เขียนโดยคุณชัชรินทร์ ไชยวัฒน์มานำเสนอครับ ระหว่างความคิดกับสันดาน การที่คนเราจะเปลี่ยนจากซ้ายมาเป็นขวา หรือย้ายจากขวาไปเป็นซ้ายหรือกระทั่งซ้ายขวาซ้ายในบางครั้งบางเวลา เปลี่ยนจากเผด็จการไปเป็นประชาธิปไตย จากสังคมนิยมกลายเป็นทุนนิยมไปจนได้ หรือแม้แต่เปลี่ยนจากคอมมิวนิสต์ธรรมดาธรรมดาไปเป็นคอมมิวนิสต์รักษาพระองค์อย่างที่ใครต่อใครหยิบมาเยาะเย้ยเหน็บแนมก็เถอะ อันที่จริงต้องถือเป็นเรื่องไม่แปลกแต่อย่างใด ชนิดอาจถือเป็นธรรมชาติหรือเป็นปกติธรรมดาเอาเลยก็ว่าได้ เพราะสิ่งที่เรียกว่าความคิดย่อมเป็นสิ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงหรือเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้เสมอๆ ไม่ว่าด้วยเหตุปัจจัยต่างๆนานา เช่น เพราะอายุอานาม สภาพแวดล้อม การเติบโตและพัฒนาในด้านวุฒิภาวะเป็นต้น แต่สิ่งที่ออกจะเปลี่ยนยากเอามากๆ ช่วงเวลาชีวิตหนึ่งๆหรือกระทั่งแทบตลอดช่วงชีวิตของคนเรา ก็น่าจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าวาสนา หรือที่ป๋าเปลวสีเงินของหมู่เฮาให้คำนิยามแบบชาวบ้านๆว่าสันดานอะไรประมาณนั้น หรือสิ่งที่มันเจาะเกาะติดฝังแฝงอยู่ในภายในจิตอันเป็นอะไรที่ลึกยิ่งไปกว่าความคิดไม่รู้กี่เท่ากี่เท่า ไม่ว่าจะเป็นจิตสำนึกหรือจิตไร้สำนึก ต่อเนื่องกันมาเป็นชาติชาติหรือในแต่ละชาติไม่ว่าชาติโน้นชาตินี้หรือชาติไหนๆก็แล้วแต่ เรียกว่าขนาดระดับอัครมหาสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหรือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อาทิพระสารีบุตรเป็นต้น ยังมิวายต้องโดดข้ามท้องร่องหรือกระโดดหย่อยๆด้วยความดีใจแบบเด็กๆที่ได้ของเล่นถูกใจทำนองนั้น เพราะตราบใดที่ยังมิอาจลดละเลิกหรือขจัดสิ่งที่เรียกว่าอัตตาลงไปได้หมด หรือยังไม่ยกระดับไปถึงขั้นอนัตตายังไม่บรรลุถึงซึ่งความเป็นพระอรหันต์ผลกระทบแห่งการปรุงแต่งหรือจะเรียกว่ากรรมแต่ละรูปละแบบก็ย่อมได้ ย่อมจะต้องเจาะเกาะติดอยู่กับอัตตาแต่ละอัตตาไปตามกฎเหล็กหรือกฎแห่งความเป็นไปทางธรรมชาตินั่นแล อันนี้นี่แหละ ที่พวกพระพระท่านสรุปเอาไว้ประมาณว่า มันเลยทำให้ต้องเกิดต้องตั้งอยู่และต้องตาย หรือต้องเกิดเกิดดับดับไปตามกฎเกณฑ์ที่ว่า ซึ่งครอบคลุมทุกสิ่งทุกอย่างหรือทุกสรรพสิ่งอย่างไม่มีข้อยกเว้นใดๆเอาเลยแม้แต่น้อย มีแต่ต้องหาทางยกระดับตัวเองพัฒนาตัวเองให้ขึ้นไปถึงธรรมชาติที่อยู่เหนือไปกว่าธรรมชาติ หรือธรรมชาติที่ไม่มีการปรุงแต่ง อย่างที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้เทศนาเอาไว้อันนั้นนั่นแหละถึงจะมีโอกาสกลายไปเป็นผู้ที่ไม่เกิดไม่ตายเป็นอมตะชั่วนิรันดร์กาล พ้นไปจากกฎเกณฑ์ธรรมชาติที่มีการปรุงแต่งไปสู่ความว่างความเป็นอนัตตาหรือความเป็นผู้บรรลุแล้วซึ่งความเป็นพระอรหันต์ประมาณนั้น ส่วนจะต้องใช้เวลาอีกกี่ชาติต่อกี่ชาติหรือต้องเกิดเป็นสุธีอีกสักสิบชาติร้อยชาติพันชาติเอาเลยก็ไม่แน่ ถึงอาจพอมีโอกาสยกระดับตัวเองพัฒนาตัวเองไปได้ถึงขั้นนั้น การหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงอยู่กับการเกิดการดับแบบซ้ำๆซากๆต้องว่ายวนเวียนอยู่ภายในวัฏสงสาร จึงเป็นข้อเท็จจริงอันมิอาจปฏิเสธแต่กระนั้นก็ตาม ถ้ายังคงมุ่งมั่นเพียรพยายามที่จะลดละเลิกสิ่งที่เรียกว่าอัตตาลงไปให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ไม่ว่าชาติใดชาติหนึ่งนั่นแหละ โอกาสพ้นไปจากวัฏสงสารพ้นไปจากการเกิดการตายกลับไปสู่ความว่างความเป็นอนัตตาไปอยู่รวมกับพระผู้เป็นเจ้าอันเป็นอะไรที่สะอาดสว่างสงบเย็นไปตลอดชั่วนิจนิรันดร์กาล ย่อมเป็นไปได้ยิ่งขึ้นไปเท่านั้น เนี่ย ถ้าว่ากันตามทฤษฎีที่บรรดาพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าท่านได้ชี้แนะชี้นำเอาไว้ แต่ถึงแม้ยังลดไม่ได้ลดไม่หมดละไม่ได้ เลิกไม่ได้โดยเบ็ดเสร็จเด็ดขาด การที่สิ่งที่เรียกว่าอัตตาได้ถูกหลอมละลายลงไปในแต่ละห้วงแต่ละระยะหรือในแต่ละชาติ ย่อมส่งผลให้สิ่งซึ่งแฝงฝังอยู่ภายในจิตในแต่ละรูปแต่ละแบบ พอลดหายคลายจางลงไปได้มั่ง พอได้สะอาดสว่างสงบเย็นไปในแต่ละขั้นแต่ละระดับหรืออย่างน้อยก็พอช่วยให้วาสนาหรือสันดานไม่ถึงกับหยาบถึงกับถอยจนเกินไป แค่ยังติดนิสัยโดดท้องร่องแบบพระสารีบุตรก็ต้องถือว่าเบาแล้วยอดแล้ว ไม่ต้องจัดอยู่ในประเภทคนพาลสันดานหยาบ ต้องสร้างเวรสร้างกรรมชดใช้เวรชดใช้กรรมในแต่ละชาติ หรือแม้สิ่งที่เข้ามาปรุงแต่งให้ต้องเกิดความคิดกันไปในลักษณะไหนแต่ก็ยังคงสามารถดำรงตนเป็นคนดีคนที่ยังประโยชน์ให้กับผู้อื่นกับสังคมประเทศชาติมากบ้างน้อยบ้างไปตามสภาพ ด้วยเหตุนี้เองผู้ที่เป็นฝ่ายซ้ายที่ดี เมื่อเปลี่ยนไปเป็นฝ่ายขวาด้วยสาเหตุใดๆก็แล้วแต่ ก็อาจดำรงตนเป็นฝ่ายขวาที่ดีเป็นสังคมนิยมที่ยืดหยุ่นเป็นทุนนิยมที่มีจิตวิญญาณเป็นเผด็จการโดยธรรม เป็นประชาธิปไตยที่ยึดมั่นในธรรมได้เสมอ ไม่ว่าสิ่งที่เรียกว่าความคิดจะหมุนเวียนเปลี่ยนผันไปในรูปไหนก็ตามที เพราะเมื่อวาสนาและสันดานได้ถูกยกระดับจนอัตตาเบาบางลงไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดเปลี่ยนฝ่ายเปลี่ยนข้างกันไปในลักษณะไหน แต่ย่อมถือเป็นอะไรที่พบเห็นสบายตาคบหาสบายใจได้ด้วยกันทั้งสิ้น เพราะไม่ได้ไปคิดคดทรยศไม่เบียดเบียนเอารัดเอาเปรียบใครต่อใคร เป็นผู้ที่ยังประโยชน์ให้ผู้อื่นให้เพื่อนฝูงญาติมิตรบริวารสังคมชาติบ้านเมือง ได้ยิ่งไปกว่าฝ่ายซ้ายที่เลวฝ่ายขวาที่เลวเผด็จการเลวๆและนักประชาธิปไตยเลวๆเป็นไหนไหน ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณชัชวินชัยวัฒน์มานำเสนอทุกวันอาทิตย์สวัสดีครับ สินค้าแฮนด์เมดและโฮมเมดที่มีคุณภาพทั้งขนมเค้กคุกกี้ขนมไทย รวมถึงกระเป๋าผ้าทำมือมีระดับที่มีคุณค่าเหมาะสมกับการใช้ทุกโอกาส สนใจ สั่งซื้อสินค้าได้ที่ เค ออมสตูดิโอโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ